วันนี้มาเล่าเรื่องผีกันไหม เรื่องผี ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่า ไม่เอาดึกปานนี้แล้ว ดึกบ้าอะไรนี่มันตอนเช้าต่างหากต้องจะดูบนฟ้านั่น อ้าเสียตา บอกแล้วว่ามันตอนเช้า ใช้อะไรดูเนี่ยใช้ตูด นั่นไงใช้ตูดดู มันแปลกประหลาดเกินไปไหมอะ มันแปลกประหลาดเกิน จะคิดว่านะผีมันน่าจะมีจริงอ่ะมีจริงเหรอมันน่ากลัวนะมันน่ากลัวนี่ ผีมีจริงก็จริงแต่ฉันไม่กลัวผีละ เพราะตัวฉันแทบจะเหมือนผีอยู่แล้วเนี่ย ก็จริง ตัวฉันก็แทบจะเหมือนผีละ ผีมัน ไม่มีจริงหรอกใช่ไหมใช่ไหมขบฏ อู้ช่วยผีไม่มีจริงหรอก ใช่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  เริ่มเชื่อสนิทใจแล้วผีไม่มีจริง งั้นผีไม่มีจริง แล้วมันมีจริงๆนะมันมีจริงๆ ที่มันมาตอน ที่มันมาตอนเที่ยงคืนนั่นน่ะ มันมาจริงๆมัน จริงเราพูดจริงเราพูดจริงมันมาตั้งแต่2 ทุ่มจนถึง ตี 4มันมาตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงตี 4นู่น บ้าผีไม่มีจริงอ่ะ ใช่ไหมฟักทอง ใช่ผีไม่มีจริงอ่ะ อ๋อ เฮ้ยผิดคน แกลบหลู่แกลบหลู่ไอ้ ผีเข้า ไม่เป็นไรอ่ะข้าวโพด มาไปส่งโรงพยาบาลไหม ข้าคือพระบิดาผู้สร้างโลกนี้ โอ้เสียละไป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 เรียกหมอผี ไป อย่าน่ากลัวน่ากลัวไปแล้ว เอ้า อาปอกเป็นไรลูกเปล่า อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู นี่แหละครับเพื่อนผมที่โดนหมีเข้า อย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กู จัดการเลยครับ โอเคได้เลย ยังใช้วิชาหายตัว ไอ้หมอผีโง่ไอ้หมอผีโง่ โอ้โหมันดูมากเลยนะครับนี่ผู้คนไข้น่าจะโดนผีเข้าแรงมากเลยนะครับนี่ต้อง จะต้องเรียกหมอมาเสริม เรียกหลวงพี่มาด้วย ใจเย็นโอ้นะโมตัสสะภะคะวะโต เอาไม่หาย เดี๋ยวหมอช่วยเดี๋ยวหมอช่วย มานี่ ไม่เอาไม่ลง มาไปไป ไปไปลงไปโรงพยาบาลกัน ไปโรงพยาบาลไป คนไข้ใจเย็นนะครับ โอ้ไม่เย็นไม่เย็นละไม่เย็นละมันเริ่มไม่เย็นละ ว่องไม่เหมือนใช่ โอ้ยรู้สึกเจ็บหัวแปลกๆเอา นี่ตูมาอยู่โรงพยาบาลนี่ไงเนี่ย ก็เองอะผีเข้า โอ้ผีมีจริงเหรอโอ้เชื่อแล้วว่าผีมีจริง ไปกลับได้ละ โยนทิ้งไป โอ้เชื่อลงโอ้เชื่อลง โอ้เชื่อลงไอ้ผีหมอผีก็